น่าน เมืองแห่งมนต์เสน่ห์ วิถีชีวิตที่มีอัตลักษณ์อันโดดเด่น ความสวยงามทางวัฒนธรรม ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขา ท่ามกลางความสมบูรณ์ของธรรมชาติ ด้วยวิวัฒนาการแห่งการเปลี่ยนแปลง ในยุคที่เทคโนโลยีขยายความเจริญ แต่ผู้คนที่น่านยังคงมีวิถีชีวิตดั้งเดิม รถรางไฟฟ้าจึงเป็นนวัตกรรมที่อยู่ร่วมกับสังคมความเป็นอยู่ของคนน่านได้อย่างกลมกลืน โดยไม่ทำร้ายธรรมชาติ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม หากแต่จะนำความสะดวกในการเดินทางมาสู่เมืองอันงดงามนี้อย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิต และเข้าใจชุมชนอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กิจกรรมประชาสัมพันธ์ต้นแบบรถรางไฟฟ้าในการส่งเสริมการลดต้นทุน โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อส่งเสริมสถานประกอบการในกลุ่มเป้าหมายของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี รถรางไฟฟ้านวัตกรรมที่ใช้เทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ซึ่งจะเติมเต็มเพิ่มความสะดวกในการคมนาคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิต สร้างเศรษฐกิจ สอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชน เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ชุมชนคิด ชุมชนทำ ชุมชนร่วมรับผลประโยชน์และยั่งยืน รถรางไฟฟ้าสามารถพัฒนาไปสู่อุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต ต่อเนื่องจากการพัฒนาระบบคมนาคม ซึ่งจะสามารถตอบโจทย์ให้กับการพัฒนายานยนต์สู่ยานยนต์สมัยใหม่ รูปแบบยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า สามารถเชื่อมโยงสื่อสารกัน แบ่งปันใช้ยานยนต์ร่วมกัน หากมีการปรับตัว รับมือกับเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ที่มีบทบาทในชีวิตประจำวันในอนาคตอันใกล้ และมีแนวโน้มการใช้งานที่เพิ่มขึ้น สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ขั้นตอนการลงมือทำงานนะครับ เบื้องต้นหลังจากเรารับรถแล้วนะครับ เราจะรื้อเครื่องยนต์ออกก่อน ที่เราจะไม่ได้ใช้เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะเราจะรื้อออกหมดเพื่อลดน้ำหนักลงครับ เราออกแบบไว้เป็นแบบว่าขับที่ชุดเพลาท้ายเลยครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ของเดิม เราก็จะมีชุดเพลาตัวใหม่นะลงไปวางครับ ซึ่งเราก็จะติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยจากด้านหลัง เพราะว่าจะทำให้ระบบการเดินสายเนี่ยนะครับสะดวก รวมถึงไม่ไม่สูญเสียพลังงานในการใช้งานด้วยครับ ในตัวแบตเตอรี่ที่เราให้เนี่ยจะเรียกว่าระบบ Smart บี เอ็ม เอส ซึ่งระบบ Smart เนี่ยดีต่อผู้ใช้งานครับ ระบบเนี้ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปตรวจเช็คเซลล์แบตเตอรี่ต่างๆได้ แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานต่างๆได้ ด้วยตัวของผู้ใช้เองครับ ส่วนอายุการใช้งานของมอเตอร์นะครับ ซึ่งมีอายุประมาณ แปดถึงสิบ ปีบวกขึ้นไปอยู่แล้ว ตรงเนี้ยส่วนอายุแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง ส มถึงแปด ปี อันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของแต่ละบุคคลครับ ส่วนระยะการใช้งานของรถคันนี้นะครับ ซึ่งความเร็วที่คุยกันไว้เนี่ยซึ่งเป็นความเร็วต่ำก็อยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนระยะทางเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ซึ่งก็จะเพียงพอกับการใช้งานในแต่ละวันแต่ละรอบของของการใช้งานของรถรางนะครับ ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ เราจะใช้เวลาอยู่ในช่วงประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ วิธีการชาร์จเนี่ยเราจะชาร์จจากไฟบ้านโดยตรงได้เลย เพราะว่าเราจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จให้ครับ เราสามารถลดต้นทุนได้เยอะมากนะครับ รถน้ำมันเนี่ยถ้าใช้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโล เสียค่าน้ำมันประมาณ สาม บาทครับ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยแค่ ห้าสิบ สตางค์ถึง เจ็ดสิบ สตางค์แค่นั้นเองครับ
รถรางไฟฟ้าให้บริการแบบขนส่งสาธารณะประจำทาง ตามเส้นทางที่กำหนดไว้ตลอดทั้งวัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนในชุมชนและนักท่องเที่ยว ตามจุดต่างๆที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดน่าน ได้แก่ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อาทิ วัดภูมินทร์ วัดมิ่งเมือง วัดศรีพันต้น วัดหัวข่วง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร และวนกลับมายังวัดภูมินทร์อีกครั้ง เป็นระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งนวัตกรรมรถรางไฟฟ้านั้น สามารถช่วยลดต้นทุนจากเดิมที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง คิดเป็นค่าใช้จ่าย แปดบาท สิบ สตางค์ต่อรอบบริการ แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้า จะช่วยลดค่าใช้จ่ายเหลือเพียง หนึ่งบาท หกสิบ สตางค์ต่อรอบบริการ ทำให้ลดต้นทุนได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
เปลี่ยนเป็นระบบพลังงานไฟฟ้าเนาะรู้สึกว่าเสียงเงียบ เวลาเราคุยกับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะฟังเราได้ เวลารถติดเนี่ยเสียงควันก็จะไม่มี
ตอนใช้เครื่องระบบน้ำมันอยู่ก็ค่าใช้จ่ายก็สูงหน่อย เป็นระบบไฟฟ้านี่ใช้ได้ดีครับ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็ เบาลง
ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายอุตสาหกรรมยานยนต์ เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าจึงเป็นเทรนด์ที่โลกมอง มีการออกนโยบายตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะพูดกันเรื่องรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า นโยบายทั้งหมดก็มาจากคอนเซปต์ที่ว่าเรายังเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกยานยนต์ที่สำคัญของโลกใบนี้ จริงๆผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือคนไม่เข้าใจในรถไฟฟ้ามากพอที่จะทำให้ใช้มัน ซึ่งจริงๆส่วนส่วนใหญ่ใจความเลยสัมผัสได้ว่าคนคิดว่ารถไฟฟ้าคือเรื่องของการ ประหยัดพลังงาน และเรื่องของสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ซึ่งจริงๆถ้าคนที่ขับรถจริงๆมันคือมันไม่ใช่ มันเป็นรถไฟฟ้ามันมีความก้าวหน้ามากกว่านั้นมาก อาจจะมีเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า กับปี สองพันสามสิบ การผลิตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถยนต์ อี วี อันนี้ก็จะเป็นเป้ากองพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จึงได้ เข้าไปพัฒนาในจุดนี้เพื่อจะลองทำต้นแบบดู ซึ่งก็ในเบื้องต้นนี้เขาก็มองเห็นแล้วว่าสามารถจะสามารถขยายผลได้ การชมเมืองที่มันสงบแบบนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ใช้รถที่มันไม่มีมลพิษในลักษณะแบบนี้ ซึ่งก็ก็จึงเป็นที่มาว่าถ้างั้นเนี่ยเราก็จะมีต้นแบบหนึ่งซึ่งเข้ามาเป็นต้นแบบของรถนำเที่ยวในรูปแบบที่เป็น shuttle bus ใหญ่ๆนะครับ วางเป้าหมายว่าจะลองไปวางไว้ที่เมืองน่าน ซึ่งก็จะเป็นการเข้าไปในเมืองที่สงบ ถ้าไม่มีมลพิษก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เราก็จะเริ่มเดินต่อนะครับในเรื่องของ อี วี ก็อยากจะเรียนฝากท่านผู้ประกอบการและก็พี่น้องที่ได้ได้รับชมนะครับว่าเรื่องของ อี วี ไม่ใช่เรื่องที่ฝันต่อไปนะครับ ในปัจจุบันในประเทศไทยเองก็มีการใช้ อี วี ในหลากหลายนะครับ ทั้งเรื่องของรถยนต์ในเรื่องของเกษตรกรรม เรื่องของแพทย์ต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการท่องเที่ยวก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ที่เราสามารถหยิบจับและใช้งานมันได้
นวัตกรรมรถรางไฟฟ้า เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สอดคล้องกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ประเด็นอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต แผนย่อยอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการพัฒนาระบบคมนาคม รองรับการพัฒนาขนส่งยานยนต์ในอนาคต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอบสนองวิถีชีวิตในทุกไลฟ์สไตล์ และลดค่าใช้จ่ายให้กับคนในชุมชน ตามวัตถุประสงค์หลักของโครงการ คือ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน และลดต้นทุนให้กับคนในชุมชน